สัมผัสแรกก็คือมีกลิ่นมาล่า นะครับแล้วก็คำ มีกลิ่นไหมก็ กลิ่นเหม็นเหม็นไหมมันก็คล้ายๆที่กินที่จีนครับแต่อันนี้มันไม่ร้อนไง สวัสดีครับพบกับครูใหม่นะครับกับช่อง QOOMAISTUDIO อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับสั่งของมา สั่งมาอีกแล้วนะครับจาก Lazada นะครับ เขียนว่า เต้าหู้เหม็นไต้หวันปรุงรส spicy และ garlic นะครับนี่นะครับ เป็นเมนูขึ้นชื่อนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่า เต้าหู้เหม็นแบบแพ็คซองอย่างเงี้ยมันจะน่ากินไหมแกะเลย จะน่ากินขนาดไหน หลังจากนี้นะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ เต้าหู้เหม็นสูตรสไปซี่นะครับ ขนาด 120 กรัมนะครับ มีวันหมดอายุด้วยนะครับ หรือว่าวันผลิตก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆก่อน แกะเลย ด้านนี้แกะด้านล่างเฉยเลยนะครับ ฮึบ ข้างในนะครับ เป็นห่อเล็กๆนะครับ1ห่อนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ ข้างในของ ห่อใหญ่ก็จะมีห่อเล็กๆอีกนะครับ แปลกๆนะครับที่นี่เขาแกะกันด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ เต้าหู้เหม็นสูตรพริกนะครับ สูตรสไปซี่นะครับให้ดูท้องก่อน แกะกินเลยเนาะ ปึ๊บมาแล้วเราก็ต้องลองปึ๊บ จากการดมกลิ่น ก็ชิม กลิ่นก็คือ เป็น เหมือนกลิ่นมาล่าแต่ผมว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อเต้าหู้ก่อนนะครับนี่ เนื้อเต้าหู้นะครับข้างในแล้วนะครับ กินเลยโชว์ สัมผัสแรกก็คือมีกลิ่นมาล่า นะครับแล้วก็อีกคำ มีกลิ่นไหมก็ กลิ่นเหม็นเหม็นไหมมันก็คล้ายๆที่กินที่จีนครับแต่อันนี้มันไม่ร้อนไงผมคิดว่ามันไม่ร้อนเดี๋ยวลองกินอีกสักหนึ่งคำ หมดเลย จากการลิ้มรสสัมผัส ผมว่าก็ ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับ นี่หนึ่งห่อ นี่นะครับ หนึ่งห่อเล็กๆเนี่ย มี2ชิ้นเดี๋ยวมาดูกันว่า ห่อใหญ่เนี่ยมีกี่ชิ้น ห่อใหญ่นี่นะครับ มีอยู่5ถุงเล็กนะครับนี่ ผมคิดว่าเป็นแบบห่อใหญ่ทีเดียวเลยนี่นะครับ5ถุงเล็ก ชิ้นดูอีกชิ้น อันนี้มี ผมว่ามันก็โอเคนะ เมื่อกี้ห่อที่1หมดไปแล้วนี่เรามาดูห่อที่2นะครับ พอกินไปหมด1ห่อจะรู้สึกชาลิ้นนะครับเผ็ดๆแบบชาลิ้น รู้สึกรสชาติโอเคนะก็อร่อยดีนะครับ ในกล่องเขียนว่าอะไรเนาะ เขาเขียนว่า เต้าหู้เหม็นไต้หวันเต้าหู้เหม็นไต้หวันนะครับปรุงรสสูตรสไปซี่อันนี้ก็คือของไต้หวันเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะลองสั่งของฉงชิ่งของอะไรน่าจะมีเป็นแพ็คๆนี้มาลองกินดูนะครับอันนี้ผมลองสั่งรสเผ็ดมาดู เมื่อกี้กินไปหนึ่งห่อแล้วเดี๋ยวจะลองอีกห่อหนึ่งนะครับ1ห่อมี2ชิ้น มา อีก1ชิ้น สั่งมาแล้วต้องกินให้คุ้ม <coughs> ให้ดูเนื้อ อีก1ชิ้น นี่ครับใกล้ๆเลยให้ดูใกล้ๆเลยเต้าหู้เหม็น ชิม ยอดมากครับ กลิ่นของหม่าล่า โอเคไหมก็ โอเคนะ คือผมไม่แน่ใจว่าเขาให้ ไปเวฟได้หรือเปล่านะครับ ไปเวฟแล้วกินได้หรือเปล่าหรือว่า กินอย่างนี้เลยแต่ผมว่าถ้าได้เวฟนะน่าจะอร่อย น่าจะร้อนๆนะครับเหมือนเต้าหู้เหม็นที่เรากินกันนั่นแหละ นะครับก็ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับเต้าหู้เหม็นไต้หวันนะครับรส spicy เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปหน้าผม จะทำรส garlic นะครับรส garlic มาให้ลองกินดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ จะมีคลิปอย่างนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะมีคลิปเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับช่วงนี้เป็นการเรียนการสอนออนไลน์นะครับใครชอบก็ ตามชมครับใครอยากได้ก็ไปสั่งกินได้นะครับนี่ผมสั่งจาก Lazada นะครับ มา80 บาทมั้งครับรวมส่งแล้ว80 กว่าบาทนะครับ ก็อร่อยดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย